ขึ้นฮั้วพี่น้องเอ้ย งอยฮั้ว ฮั้วยายแต๋วกำลังเกือเป็ดเกือไก่พี่น้อง อยู่หนองน้ำ เกือเป็ดเกือไก่ โอ้ ผักเกษตร สบายดี สวัสดีจ้า สุผู้สุคน เอฟซี สุผู้สุคนพี่น้อง ทุกหม่องทุกบ่อนเด้อ เบิดสุผู้สุคนพี่น้อง ทั้งลาวทั้งไทย แล้วก็ต่างประเทศเด้อจ้า มื้อนี้พามากินลมชมวิวพี่น้อง ตามภาษาตามเคยพี่น้อง บ่ไปทางใด อยู่บ้านอยู่เฮือนอยู่ช่องคือเก่านะพี่น้องเนาะ เลาะฮั้วเลาะสวนเลาะท่งเลาะท่าคือเก่าพี่น้อง ดูบรรยากาศยามแลงพี่น้อง ค่อนๆ สิค่ำ มื้อนี้นั่งไปนั่งมาอยู่บ้านอยู่เฮือน บ่คิดอยากเข้าป่าเข้าดงเนาะพี่น้องเนาะ กะอยู่ เข้าป่าเข้าดงก็แคมบ้านแคมเฮือนเฮานี่แหละพี่น้อง บ่ไกลบ่ไกลดอกจ้า เฮามองไปข้างล่างนี่สิเป็นทุ่งนาพี่น้อง งามๆ พี่น้อง มองทางพู้นพู้น มองไปไกลเลยงามคักขนาดพี่น้อง บรรยากาศยามแลงเฮาเนาะพี่น้องเนาะ อยู่บ้านอยู่นาเฮา เอ้า ทั้งเว้าทั้งชี้ก็บ่ถืก อันนี้สิเป็นโซนป่าไม้พี่น้อง ป่าไม้กำลังใหญ่กำลังงามขึ้นเลยพี่น้อง ปะเข้าไปลองเบิ่งพี่น้อง เข้าป่าไปจักหน่อย มื้อนี้คิดอยากเลาะป่าเลาะดงเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้คิดว่า อยู่บ้านอยู่เฮือนแล้วก็เมื่อยปวดหัว อยู่แล้วก็อยู่บ่อนเก่าแล้วก็ปวดหัวพี่น้อง จักย่างหั้นย่างนี่ พอเขาเจ้าว่าเนาะ อยู่บ่อนเก่าเลยปวดหัว อยู่ผู้เดียวระวังแนวคิด อยู่ร่วมมิตรระวังวาจา พะนะ ก็ถูกต้องแม่นจ้า อยู่ผู้เดียวระวังแนวคิดพี่น้อง อยู่ไปอยู่มาก็คิด คิดหั้นคิดนี่ เอาลงไป คิด คิดไปคิดมาผะซังเจ้าของ คิดไปคิดมาเพราะว่า เนาะ บ่เว้าดอกพี่น้อง <laughs> บ่เว้า อยู่ผู้เดียวระวังแนวคิด อยู่ร่วมมิตรระวังวาจา ถูกต้องแม่นนะจ้า แม่นพี่น้อง เข้าป่าเข้าดงพี่น้อง ไปเข้าไปลองเบิ่งเนาะ เข้าไปวางนะพี่น้อง คือสิเย็นวางนะเนาะ คือสิเย็น ซุ่มๆ ปักกุมซุ่มเย็น โอ้ย บรรยากาศคืองามแท้พี่น้อง ยามแลงเนาะพี่น้องเนาะ ฮังมดแดงบ่จ้านี่นะ ได้เข้ามาป่าแล้วมีแฮงพี่น้อง มีแฮงในตา ม่วนในตา ม่วนในใจนี่พี่น้องเนาะ เฮาอยู่บ่อนเก่าแล้วมันอุกอั่ง อุกเอ้า อุกอั่งพี่น้อง อยู่บ่อนเก่า บ่ไปทางใดมาทางใดนะพี่น้องเนาะ อันนี้เว้าให้ฟังนะพี่น้องเด้อ อย่าว่าซั่นว่าซี้เด้อ <laughs> อย่าฟ้าวตัดสินใจว่าจั่งซั่นจั่งซี้เด้อพี่น้อง เฮาเบิ่งกันไปโดนๆ ก่อน จั่งว่ากันเนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งฮังมดแดงก่อน อ๋อ ฮังมดแดงพี่น้อง ใส่ก้อยปลานะพี่น้องเนาะ ก้อยปลาค่ะ มดแดงพี่น้อง โอ้ย ปาด ป่าคือมาฮกแท้พี่น้อง ไปย่างไปบ้างนะ ลองเบิ่ง สิว่ามีเห็ด โอ้ย บ่อนเห็ดเคยออกก็บ่เห็นเนาะ ไม่มีเลย มีแต่เสียงนกฮ้องแซวๆ อยู่เนาะ ไม่มีอะไรเลย เห็ดบ่มีซ้ำพี่น้อง มันออกแถว ก็สิออกแถวนี้แหละ ป๊าด ป่าไม้สะปะขาว เอ้ย สะปะขาวว่า สะปะเขียวคักแท้เนาะพี่น้องเนาะ ป่าไม้นะ สมกับเฮาอยากเข้าป่าอีหลีพี่น้องมื้อนี้ เข้ามาก็มายืนงวกหน้างวกหลังจั่งซี้เลยพี่น้อง เข้าป่าเข้าดง มันพาพี่น้องเข้าป่ากินลมชมวิวอยู่ป่านะพี่น้อง อย่าว่ากัน โอ้ย ต้นอันนี้เคยกินนะพี่น้อง อันลอกกาบมันออก ลอกกาบตัวนี้ออกพี่น้อง แต่ว่าต้นใหญ่กว่านี้เนาะ ลอกกาบออกแล้วก็จีกออก จีกออก จีกออกใช่พี่น้อง แล้วก็เอามีดอะขูด ขูด ขูดเอาเปลือก เอามอกมันนะพี่น้องมากิน หวานหวานนะพี่น้อง มอกอันนี้มันนะ มอกบ่ เฮาแกะกาบนี่เลยดึงออกมา ดึงออกคือกาบสีเสียดพี่น้อง ดึงออก เฮาก็ขูด เอามีดขูดกินอันที่มันโอบทั้งเปลือกทั้งในนี่พี่น้อง ขูดกิน หวานพี่น้อง หวานหอม ทางในมันน่ะ โอ้ คือมาหกแท้ป่ามันนี่นะ จักว่าพ้อเห็ดดินเนาะ หากหมู่หา หมู่เขาเจ้าหา ก็คือได้แต่เห็ดนะ คันเฮามานั่น บ่เคยสิซ่าสิลือว่าสิได้คือหมู่จักเทื่อ แท้ก็เข้าป่าคือกัน โอ้ย เห็ดหยังอันนั้นพี่น้อง เห็ดบ่ หึ เห็ดบ่หรือหยัง โอ้ย ใบไม้ เรียกว่าเห็ดละโงก อ๋อ มืดแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ค่ำซะมืดแล้ว โอ้ เข้าป่ามันมืด กลับออกก่อนพี่น้อง จักแมงยังฮ้อง ฮ้อง เจ็ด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 นะพี่น้อง ได้ยินบ่ ฮะ แมงยังฮ้องนะพี่น้องนี่ แต่คือแมงจีนายฮ้องกลางคืนหั้นนะ อยู่ในป่า มื้อนี้พาเข้าป่าเข้าดงพี่น้อง อย่าว่ากันเด้อพี่น้อง จั่งซั่นจั่งซี้ ยอดผักต้าวบ่กินกับป่น ทักทายสบายดีสุผู้สุคน ให้กำลังใจกันเด้อพี่น้อง คนเฮาก็เปรียบเหมือนดอกไม้เนาะพี่น้องเนาะ สู้ๆ เด้อจ้า สู่ผู้สู่คนพี่น้อง เป็นกำลังใจให้กัน ดอกไม้น้อยพี่น้อง ความฮักก็คือดอกไม้เนาะพี่น้องเนาะ หวาน หวานแต่ตอนแรก คันว่าความฮักค่ะพี่น้อง งามแต่พวมเพิ่นใหม่ ยังใหม่ดอกไม้ค่ะพี่น้อง คันว่าเหี่ยวแห้งไปแล้วก็เบิดเนาะพี่น้อง เปรียบเหมือนคือกับดอกไม้คือกัน ความฮักเฮาเนาะพี่น้องเนาะ จักสิว่าเป็นจั่งใดเลย ตอนจูมตอนบานน่ะก็ว่างามพี่น้อง ว่าฮักว่าหอมว่างาม พอเหี่ยวแห้งไปแล้ว เพราะว่าถิ่ม เพราะว่าปะพี่น้อง เปรียบเหมือนกับดอกไม้นะพี่น้องเนาะ ความฮักเฮาน่ะ ตอนแรกเพราะว่างาม โอ้ย งาม อยากเว้าอยากว่า ยิ้มใส่หัวใส่ พอได้เด็ด พอได้เด็ดดอกไม้แล้วพี่น้องเอ้ย เด็ดไปแล้วเพราะว่าถิ่ม โยนเข้าป่าพี่น้องเอ้ย เฮาบ่แนม บ่แนมคืนหลังเลย เด็ดดอกไม้แล้วเพราะว่าโยนเฮาเข้าป่าเด้อพี่น้อง ก็แม่น โยนดอกไม้เข้าป่าก็แม่น แล้วมาถิ่มมาปะให้ดอกไม้น่ะอยู่ผู้เดียว ว่าจั่งซั้นพี่น้อง เปรียบเหมือนดอกไม้เนาะพี่น้องเนาะ ความฮักของคนก็ได้พี่น้อง ดอกไม้น้อยๆ ดอกนี้ก็พี่น้องนี่เด้ ความงาม ความงามก็งามอย่างน้อยสิพี่น้อง ดอกไม้ก็งาม พอว่าแก่ไปแล้ว ดอกไม้แก่ไปแล้ว ยุบไปแล้วก็เริ่มเปลี่ยนเนาะพี่น้องเนาะ เริ่มเปลี่ยน ส่วนทุกแนว ความเว้าความจาก็เปลี่ยน ก็เปรียบเหมือนดอกไม้พี่น้องเอ้ย อิหยังก็บ่ได้ว่ากัน นักความฮักความแพงก็บ่ได้ว่ากันนะพี่น้องเนาะ เปรียบเหมือนดอกไม้ ตอนฮักก็หวาน ขมก็หวาน หอมก็เหม็นก็ว่าหอมเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ล่ะความเฮา คนฮักคนแพงพี่น้องเอ้ย บ่มั่นคง มื้อนี้ก็มานั่งอยู่ท่งอยู่ท่าอยู่ห้วยคือเก่า อยู่หม่องเก่าคือเก่า ก็ขอบุญขอบคุณเด้อ ผู้เบิ่งผู้ชม ผู้คอมเมนต์ตลอดมาเนาะพี่น้อง ขอบุญขอบคุณหลายๆ ก่อนไปก่อนจากก่อนลาก็อย่าลืมเด้อพี่น้อง กดติดตามให้นางเด้อพี่น้อง กดไลค์กดแชร์ให้นางเด้อค่ะ พี่น้องทุกผู้ทุกคน พอเป็นกำลังใจให้นางแน่พี่น้อง เบิ่งกันไปดนๆ เบิ่งกันไปนานๆ เนาะพี่น้อง ถ้าว่าอยากฮู้ใจ อยากฮู้ใจของนาตาลีแหละพี่น้อง เบิ่งกันไปดนๆ เบิ่งไปนานๆ ค่ะ อย่าฟ้าวตัดสินใจบาดเดียวเด้อพี่น้องเอ้ย คืออันนาตาลีเว้าคลิปก่อนๆ นั่นแหละ นาตาลีเคยเว้าว่าเฮานี่ โอ้ย มาแต่เว้าลืมเบิ่งกล้อง ขออนุญาตบัดคำ นาตาลีเคยเว้าว่าเฮานี่ทุกข์ก็แม่น บ่มีเงิน บ่มีทอง ว่าซั่นซะ บ่มีเงิน บ่มีคำ บ่อยากมีคนถาม บ่มีคนถาม บ่มีคนเว้า บ่อยากมีคนถาม บ่มีคนเว้า ว่าคนน่ะมองข้าม ว่าคนน่ะมองกาย กะนาตาลีก็ได้เว้ามาอีหลีเนาะพี่น้อง เฮากะบ่มีเงินอีหลี มีก็พอซื้อพอจ่าย เพราะเฮากะอยู่โตคนเดียว บ่มีลูกบ่มีผัวเนาะพี่น้อง บ่มีสิ่ง บ่มีงานทำ บ่มีงานเฮ็ดเนาะพี่น้อง คันว่าถ้าเงินยูทูบก็ยังบ่ออกหั้นนะ ประมาณว่าจั่งซั้น ยังอยู่ประมาณ 20 กว่าบาท ถ้าว่าเป็นเงินบาทจักสิฮอดพันก็บ่ฮอดจักเทื่อพี่น้อง รออยู่ เฮาก็ทำงานอันนี้แหละพี่น้อง ทำไปทำมา ทำไปทำมา กับขายกาแฟนั่นแหละ อันนั้นก็คืองานทำของนาง อาชีพหลักของนางเนาะพี่น้องเนาะ แต่มีบางคนว่าเพิ่นมาคอมเมนต์ว่าจั่งซี้ เพิ่นว่านาตาลี อันเธอบ่มีเงินน่ะ ไผสิฮู้ว่าเจ้าน่ะบ่มีเงิน ว่าซั่น ก็บ่ฮู้จักคนแหละเนาะพี่น้อง ก็บ่มีผู้ฮู้จักคนแล้วว่าไผสิมีหรือบ่มีเนาะพี่น้องเนาะ เฮาก็บ่ฮู้ไผคือกัน ก็บ่ฟ้าวให้ตัดสินใจบาดหนึ่งบาดเดียวเนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งกันไปนานๆ เบิ่งไปโดนๆ ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ จั่งว่ามาตัดสินใจเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้เว้าให้ฟังว่าซั่นซะเนาะพี่น้อง คำว่าบ่มีเงินน่ะ ถืกไผก็สิฮู้คือกันเนาะพี่น้องเนาะ ว่าซั่นซะ ก็สิฮู้ ก็สิเว้าได้ คันว่าบ่มีเงินน่ะ คันว่ามีเงินแล้วก็โอเคไปเลยเนาะพี่น้อง เฮาก็สิบ่ฮู้ว่าความทุกข์ ความเจ็บ ความปวดส่ำใดเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้เว้าให้ฟังพี่น้องเอ้ย อย่าฟ้าวตัดสินใจบาดหนึ่งบาดเดียวเด้อพี่น้องเด้อ เบิ่งกันไปนานๆ ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ